ฝรั่งไม่ชอบอาบน้ำจริงไหมทำไมถึงชอบใส่รองเท้าเดินในบ้าน ฝรั่งเนี่ยชอบจัด Houseparty จริงไหม เชื่อเรื่องดวงไหมทำสีผมไปโรงเรียนได้ไหม คิดยังไงเวลาคนไทยเรียกว่าฝรั่ง สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงไขข้อสงสัย ตืดๆเป็นแบบนี้จริงไหม และในหัวข้อวันนี้ของเราคือไขข้อสงสัยที่เกี่ยวกับฝรั่ง เรามีแขกรับเชิญชื่อแพทนะครับแพทริกอยู่ออสเตรีย อยู่แคนาดาสิริรวมกันประมาณ 20 ปี ได้ไหม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นอ่ะดังนั้นแพทก็เป็นลูกครึ่งไทยออสเตรียที่น่าจะมีประสบการณ์มาแชร์เกี่ยวกับฝรั่งให้เราได้
ได้
ดังนั้นวันนี้เรามาไขข้อสงสัยกันคำถามแรกของเราคือฝรั่งไม่ชอบอาบน้ำจริงไหม คนไทยบางทีคิดว่าฝรั่งบางที3วันอาบที7วันอาบทีนะ
โอ้ไม่จริง
อุณหภูมิที่นู่นเขาประมาณเท่าไหร่อะโดยเฉลี่ยทั้งปี
Average 15
ถ้า15นะคนไทยมี perception แน่นอนว่าแบบไม่ได้อาบน้ำเช้าเย็นหรอก
เวลาใส่แจ็คเก็ตนะ ขึ้น BTS ไงก็ออกมาต้องอาบ
แสดงว่าประเทศหนาวอย่างออสเตรียก็คือเช้าเย็น
เช้าเย็น เช้าเย็น
อันนี้เพื่อนแพนก็เป็นอย่างนี้เปล่า
อ่ะเออ
เพื่อนแพทถ้ามีคนอ่ะไม่อาบ มันไม่เกี่ยวกับฝรั่งนะ มันเกี่ยวกับคนนั้นคนเดียว
<laughs> จริงเหรอ
เออแพทก็เป็นบ้างนะ มีวันหนึ่งที่แบบ เออ วันนี้ก็เหงื่อไม่ค่อยเยอะนะนั่งนั่งห้องแอร์ทั้งวันขี้เกียจอาบก็ไม่อาบ
เออ
มี
แต่
เฮ้ย
บ้าง
ทำได้เพราะมีแฟนอยู่คนเดียวในห้องอ่ะ
ขายของหนึ่ง
ขายของมาเฉยเลยคือเกี่ยวกับเรื่องอาบน้ำวนไปเรื่องนี้ได้ไงเนี่ยคืองง งงว่า
ผมคิดมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เอ้ยอ่ะเอ้ยคำถามนี้คำถามข้อที่2ทำไมฝรั่งถึงชอบใส่รองเท้าเดินในบ้าน
คนยุโรปจะไม่ใส่รองเท้าเข้าในบ้านนะ จะเป็น culture ของคนอเมริกา
อ่าเอาจริง
มากกว่า ความคิดของคนไทยมันก็สกปรกปะ สมมติในห้างเข้าห้องน้ำอ่ะ เวลาผู้ชายฉี่
อืม
มันไม่ใช่stream
อืม
เดียวนะ มันมีการ splash left right นิดนึงอ่ะ
stream ก็คือฉี่มันกระเด็น
ใช่ อันนี้คือความคิดของคนยุโรป แพทดูหนังพวกฮอลลีวูดอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะนอนบนเตียงไม่ถอดรองเท้า
อืม อืม
เป็นไปได้ไงวะ
ใช่ไง
ขนาดไม่ใช่เตียงแพทนะ มันคือแบบ
suffer เลย
suffer ในใจอะไม่แบบไม่รู้จะต้องพูดป่ะหรือว่าแบบแค่แบบ <laughs> โอเคมันก็
โอเค
<laughs> แบบว่า
โอเค suit yourself
suit yourself อะ
เดี๋ยวไปตีกอล์ฟกันครับ ขำอะไร
ก็รู้แล้วตีไม่เป็น
อ่ะฝรั่งเนี่ยชอบจัด House Party จริงไหม
จริง ใครจะไม่ชอบอ่ะ House parties are amazing, especially when you're at someone else's house. You don't have to clean up อ่ะ
Oh my gosh ทำไมเขาถึงชอบ House Party มากกว่าที่ไปแบบปาร์ตี้ตามร้านอะไรเงี้ยของคนไทยจะแบบส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ House Party มากไง
ถ้าออสเตรียนะ เราจะนัดกันไว้ เราจะเจอกันประมาณ1ทุ่ม กินเล่นเกมกัน drinking 5ทุ่มก็เมาแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวค่อยเที่ยงคืนค่อยออกไปคลับ
เออ คือมันแค่จำกัดแค่เพื่อนไหมหรือว่าจริงๆแบบเพื่อนของเพื่อน mutual friend ก็มาได้
มาได้ ปกติจะชวนเพื่อนมา 2-3 คนนะ but at the end 15-20 คนก็ได้เหมือนผู้ชายแบบ
อืม
เฮ้ย ชวนผู้หญิงมาไหม
เออ
แล้วแบบ เฮ้ย you รู้จักคนนี้ป่ะเฮ้ยคนนี้
ชวนมาหน่อย
โทรหาดี แล้วก็ชวนเขาก็มาเรื่อยๆดี
เออ
ชอบ feel ประมาณนั้นเลย
feel ดีนะมันไม่เหมือนแบบเราไปข้างนอกแล้วแบบมันเป็น random people มาก
ใช่ เป็นอะไรที่แบบ I miss it a lot แพทอะเป็นคนชอบทำพาสต้า
อ่า
ทำเก่งด้วยนะ อร่อย
ขายของอีกแล้วทุกคน พัดในไม้กอล์ฟเลยอ๋อแล้วพอพูดถึงเรื่องปาร์ตี้อ่ะใครเป็นคน clean บ้านเหรอโดยปกติอ่ะ
จริงๆอ่ะ ถ้ามีคนใจดีเขาจะช่วยล้าง dishes ก่อนออกไปคลับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งนะ เคยจัด house party ทุกคนหายไปเลย ตื่นขึ้นมาตอนเช้า <laughs> Oh my god ประมาณนั้นก็เลยไม่จัดแล้ว
บ้านพัง เออพอพูดถึงเรื่องพังเรื่องสกปรกอะไรอย่างเงี้ยการจัดปาร์ตี้แบบบ้านพังบ้านแตกสลายขาดในหนังอเมริกันนะมันมีนะแต่ว่าอย่างในยุโรปหรือออสเตรียอย่างเงี้ยมันมีไหม
ก็ one comes with the other
โอเค
ก็เมาก่อนแล้วค่อย <laughs> จานแตกแก้วแตก your mom's favorite ways พัง แต่ไม่เหมือนเอหนังอันเนี้ยนะ Project X ปะ
อ๋อ Project X ไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้น ที่ยุโรปนะ กินเบียร์ได้ตั้งแต่อายุ16 ปี สมมติแพทไปเรียนที่แคนาดามา drinking age แคนาดาคิดว่า 19 นะ
In the US 21
ลืมละ US 21
yes
ก็ไง เข้า university อายุ 18 19 ต้อง house party ปะมันไม่มีทางเลือก
อ๋อโอเค
I คิดว่า culture มันก็ it all happened from drinking age อะ
ฟังแล้วพอเข้าใจเลยเพราะว่าเขากินเหล้าได้ตั้งแต่อายุ16นั่นเองเขาเลยไม่ต้องแบบ
ใช่
party hard อะไรขนาดนั้นเพราะเขา
ไม่ใช่เราไม่ต้องแอบซื้อไม่ต้องแอบกิน
ทำมาตลอด
แล้วก็
ใช่
drinking culture พูดตรงๆเลยนะ ที่แพทไปแคนาดา US ที่เขาห้ามกินถึงอายุ 21 ทุกคนก็กินอยู่แล้วแอบ
Bullshit มาก
bullshit
bullshit มากเอาเนี่ยผมอยู่อเมริกามาก่อนผมก็บอกว่า
bullshit
bullshit จริงๆ
ที่ไทยก็มี drinking culture ที่แพทไม่ชอบ มีคำหนึ่งที่แพทไม่ชอบ
คือ
หมดแก้ว
หมดแก้ว
ไม่ชอบเวลาเราไปปาร์ตี้กันนะ
Suggestive shot
เราจะไม่ค่อยแบบ shot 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 ไม่ค่อยมี หมดแก้วไม่ค่อยมี เพราะเราอ่ะเป็นประเทศที่แบบเบียร์เราดีไวน์เราดี
อ่า
There's a taste, there's แบบมันเป็น
Oh my gosh โดนด่าโดน
habit ที่ต้องทำอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดตอนนี้เลยนะ ถ้าไปเที่ยวยุโรปนะ one tip: do not put ice in your beer. It's offensive.
หยาบคายมาก ไอ้เดี๋ยวพอพูดถึง
No ice.
no ice in your beer เนี่ยคนไทยอาจจะดีเบตกับว่าที่ไทยมันร้อนไงมันเลยต้องใส่น้ำแข็งลงไปในเบียร์
ก็แช่เบียร์ในตู้เย็นก็ได้
<laughs> โอเคจบ
ไม่เข้าใจ
จบ
จบ
พร้อมไปตีกอล์ฟยังพัด
Let's go.
Let's go
3 2 1
อู้ล้มอีก
โอเค โอเค เข้าใจละ
See,
ยากนะ
this is not easy.
เอ้ย
เอ้ ย
เฮ้สวยงาม
นี่ทุกคนผมจะบอกนะว่ามุมนี้สวยมากของสนามกอล์ฟที่ Royal Lakeside เนี่ยเห็นแบบปราสาทใหญ่มากเลยนะซึ่งหลุมตรงนี้เป็นหลุมที่18นะครับตอนนี้เราตีมา17หลุมแล้วแล้วหลุม
ถามเลย multitask
ฝรั่งเชื่อเรื่องดวงไหมของไทยเนี่ยแบบเครียดแล้วจิตตกแล้วหาหมอดีกว่าแก้ปัญหา
ไม่ ถ้ามีอะไรที่แบบไม่รู้ว่าในชีวิตเราจะไปทางไหน ก็ church ไป pray ถ้าไม่ church ก็ส่วนมากก็ family and friends แพทก็เข้าใจคนไทยนะ แต่แพทก็โตที่เมืองนอก ผมก็เข้าใจ culture ของคน
อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบนึง
reference แต่ไม่เป็นไร
ใช่เหมือน zodiac ใน newspaper นะ สลับ Pisces กับ Taurus มันก็ตรงกันปะมันเป็นอะไรที่แบบ I คิดว่ามันสลับได้นะเหมือนเขาเขียนไว้
กลาง
ของแพทมันเป็นเงี้ยพี่อะถามแพทเฮ้ยดูของพี่ให้ได้ไหมอะ I จะเอาของแพทอะส่งให้พี่เลยแล้วมันตรงกับพี่ทำให้พี่รู้สึกดีผมก็ happy
ๆเข้าใจอยู่แพทอาจจะยังไม่เจอหมอที่แม่นๆ <laughs> เดี๋ยวเราตั้งกระทู้ให้ทุกคนเปิดวาร์ปหมอดูสักอันหนึ่ง
ไม่เคยไปนะมีหมอมาดูให้เพื่อนเพื่อนก็อยากให้หมอดูให้แพทด้วยแล้วเขาก็ขอมาดูบัตรประชาชนแพทเขาอยากดูเลขที่มันอยู่ในบัตรประชาชน
พัดมา อ่ะ มันบ่งบอกอะไรได้เหรอ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าแพทอะชีวิต
เฮ้ยลงเดี๋ยวเฮ้ยลง
เขาก็บอกว่าเออต่อไปชีวิตแพทจะเป็นยังไง lucky unlucky อะไรเงี้ยอันนั้นเป็นอะไรที่แพทไม่เข้าใจเลยแต่คนไทยเชื่ออันนั้นเป็นอะไรที่แบบ culture shock นิดนึง
ฝรั่งเนี่ยเขาทำสีผมไปโรงเรียนได้ไหมสมมติม่วงเขียวแป๊ด
ได้หมด เป็นสไตล์ตัวเองได้หมดเลย
ใส่ชุดนอนไปเรียนได้ไหม
จริงๆก็ได้นะ
เคยทำไหม
ตอนเด็กๆไม่กล้า
เมื่อก่อนไม่มั่นใจเหรอ
โห ไม่เมื่อก่อนเป็นคนแบบ not very confident เงียบ
โอ้นิสัยอย่างเงี้ยโดนบูลลี่ง่ายเลยนะใช่ปะ
ๆใช่เมื่อก่อนเป็นเด็กโดนบูลลี่อะ fat Asian boy in school อะประมาณเนี้ย
นี่แฟตเหรอเนี่ย
อันนี้ไม่ fat ละ
<laughs> คนไทยต้องมีคำถามในใจแน่นอนว่าเวลาฝรั่งเขาบูลลี่กันนะมันบูลลี่กันหนักขนาดไหนวะ
ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือแบบไปโรงเรียนแล้วก็คนที่ไม่รู้จักจะเรียกว่าเฮ้ย Chinese boy Jackie Chan ซูชิแพทก็คิดว่าแบบ Jackie Chan กับซูชิมันไม่เกี่ยวอะไรเลย
ซูชิ
แล้วก็แพทก็ไม่ใช่ Chinese นะ
ถูก
แล้วแบบ I'm not Chinese. I was like ah Japanese. I'm like I'm not Japanese. They're all the same. I'm อ่าโอเค
คือเดี๋ยวนะมันคล้ายๆกับคนไทยที่ล้อชื่อพ่อแม่ไหมสมมติพ่อแพทชื่อประวิตรเอ้ยประวิตรแม่ชื่ออะไรปานอมปานอมปานอม
ไม่เห็นบูลลี่เลยครับตลกดีนะ
สมัยเด็ก แต่สำหรับคนไทยถือว่าเป็นบูลลี่ไหมคือผมไม่แน่ใจนะแต่ผมว่ามันน่าจะใช่นะเพราะมันเป็นการแกล้งอ่ะแล้วส่วนใหญ่บางคนถูกล้อชื่อพ่อชื่อแม่บ่อยๆเขาก็จะโกรธ
แกล้งกับบูลลี่มันจะอยู่ใกล้ๆกันปะ
ใช่
เล่นกับคนนี้มันแกล้งเล่นกับคนนี้บูลลี่ละ
บูลลี่เอาถูกอ่ะมาถึงคำถามสุดท้ายที่อยากรู้นะคิดยังไงเวลาคนไทยเรียกว่าฝรั่ง
คิดว่ามันชินแล้วนะตอนเด็กๆอ่ะที่อยู่ยุโรปอ่ะในสายตาคนออสเตรียก็เป็นคนเอเชีย แต่ถ้ามาเที่ยวไทยนะก็ไม่ใช่คนไทย
เขาดูออกเหรอว่าเราไม่ใช่คนไทย
คนไทยส่วนมากจะเรียกว่าฝรั่งนะถ้าแพทไม่พูดภาษาไทย
โอ้
ไม่ธรรมดา
เผื่อคนดูไม่รู้นะว่าแพทเนี่ยที่พูดไทยได้เนี่ยเพิ่งพูดได้ไม่แบบ 4-5 ปี
3 ปี
เฮ้ย3 ปีเหรอ
3 ปีเอง
เดี๋ยวนี่เราเรียนภาษาอังกฤษกันมา20 ปีแล้วอยู่มาอยู่ไทย3 ปี
5 ปีละแต่2 ปีแรกก็มีแฟนเป็นคนฝรั่งไม่ใช้ภาษาไทยเลย
โอ้
ที่ต้องเรียนภาษาไทยแบบเร็วมากก็คือแพทรับละครจะถ่ายละครอ่านภาษาไทยไม่ออกพูดก็ไม่ได้ก็เลยแบบทำไงดีบังคับตัวเองไม่ใช้ภาษาอังกฤษเลยไม่ใช้ภาษาเยอรมันเลย
อ๋อ จนลืมเยอรมันไปเลย
ใช่จนลืม เยอะแหละ
อ่ะเดี๋ยว คิดยังไงกับสิ่งที่คนไทยเรียกว่าเราเป็นฝรั่งอะไรเงี้ยอ่ะแบบถ้าแบบ recap สั้นๆ
แบบแพทก็ identify myself เป็นคนไทยเลยนะ ขนาดเล่นทีมชาติไทยอะไรเงี้ยอยากให้คนไทยพูดว่าเฮ้ยอันนี้คนของพวกเราเองอ่ะคนนี้เป็นพวกเราเอง
ไทย representative
Yeah, Thai representative บางครั้งก็ยังคนไทยยังพูดว่าฝรั่งพูดไทยได้
เออ <laughs> ก็อยากจะบอกคนดูไว้
ใช่แพทอะโดนเรียกว่าฝรั่งบ่อยนะ
เออ
แบบเนี่ยเป็นคนอีสานนะ
เออ
เบาได้ฟังออกได้แบบเป็นคนอีสานเลยบ้านอยู่อุดรนู่นแต่แพทก็รู้สึกว่าเป็นคนไทยนะ
เหรอ ใช่ไหม
อืม
เออก็เท่านี้แหละครับ
So today we're here at Royal Lakeside, not far away from Bangkok, but it feels like you're coming to like a trip far away from the big city.
It's paradise.
It's paradise, 18 holes. It feels amazing. If you play golf, come here. I recommend it. It's very, very nice place. The staff is very, very friendly. So I feel really good being here.
Yeah, me too. I highly recommend it. ขายสนามกอล์ฟเล่นกอล์ฟเป็นยังเนี่ย
ยัง
<laughs> อยากเรียนกอล์ฟเลยไหม
หลังจากวันนี้ก็แบบเฮ้ยอยากเรียนจะได้มาตีบ่อยๆ
จริง
ปกติถ้าว่างนะไอจะนอนเล่นดู Netflix ทั้งวันเลยอะ
ต้องแบบ
มาตีกอล์ฟดีกว่า
มาตีกอล์ฟมาดูธรรมชาติดูดิเนี่ยพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยเออดู sunset bye bye นะครับทุกคนเจอกันที่ Royal Lakeside นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Like, subscribe, follow me.
<laughs> ช่วยด้วย คำว่าฝรั่งเนี่ยเมื่อก่อนส่วนตัวผมใช้คำว่าฝรั่งเนี่ยเรียกฝรั่งทุกชาติเลยอะฝรั่งก็ไม่ได้ภูมิใจกับการที่เราเรียกเขาว่าฝรั่งเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการเหมารวมประมาณนึงแต่ว่าจริงๆต่างชาติคือเขาไม่เหมือนกันไงคนอเมริกันก็ไม่เหมือนคนอังกฤษคนอังกฤษก็ไม่เหมือนคนออสเตรเลียดังนั้นทุกคนเขามีสัญชาติเขามีลักษณะเขามีภาษาเขามีวัฒนธรรมของเขาเองการเรียกทุกคนทั้งโลกว่าฝรั่งเนี่ยมันอาจจะแบบกว้างไปดังนั้นลองเรียกคนชาตินั้นที่ประเทศนั้นจริงๆนะครับถ้าไม่รู้นะเรียกชื่อไปเลยสมมุติชื่อแพทริกใช่ไหมเรียกแพทริกดังนั้นถ้าไม่รู้แนะนำให้เรียกชื่อเลยทุกคนครับถ้าเกิดใครอยากไปเล่นกอล์ฟที่สนามกอล์ฟ Royal Lakeside Golf Club นะครับแจกฟรีเลย5รางวัลไปออกรอบเลย18หลุมรางวัลละ4คน4ท่านจ่ายเพิ่มเพียงแค่ 1,200 บาทต่อคนเป็นค่าแคดดี้และก็ค่ารถกอล์ฟเท่านั้นสนามกอล์ฟใจดีมากเอาหมวกมาให้เราเราแจกฟรีแล้วกันแจกหมวก5ใบนะอ่ะแจกเสื้อทั้งหมด5ตัวนะครับมีหลายสีเลยเห็นไหมน้ำเงินเทาใครอยากออกรอบนะครับคอมเมนต์เลยอยากออกรอบเดี๋ยวเราสุ่มแจกใครอยากได้เสื้อนะครับคอมเมนต์อยากได้เสื้อส่วนใครอยากได้หมวกเนาะคอมเมนต์เลยอยากได้หมวกจากสนามกอล์ฟ Royal Lakeside Golf Club ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามบ๊ายบาย